สวัสดีครับวันนี้พามาติดตามชีวิตครอบครัวของผอ.เทพมนูญและคุณครูสุภาพรแก้วกสิกรรมนะหลังจากชีวิตหลังเกษียณมาได้ สี่ห้า ปีแล้วก็ได้ทำธุรกิจส่วนตัวนะ ที่เป็นชีวิตหลังเกษียณนะซึ่งจะเป็นตัวอย่างหรือว่าแบบอย่างให้สำหรับหลายๆคนได้ศึกษานะซึ่งท่านได้ทำสวนผลไม้ไว้ก่อนเกษียณนะหลังเกษียณแล้วก็ได้ผลนะสามารถ
อืม
จับจ่ายขายได้ตอนนี้นะผลิตผลออกมาอย่างมากมายนะแล้วก็ได้ทำล้งซึ่งเป็นศูนย์กลางรับซื้อผลไม้ให้เขาเช่านะเป็นคนที่มาจากทางจันทบุรีนะก็มาเช่าเพื่อส่ง ผลไม้ออกไปต่างประเทศนะ แล้วก็ได้ทำมินิมาร์ทนะเป็นมินิมาร์ทที่ขนาดเล็กๆนะมีสินค้าจำหน่ายก็ลูกค้าก็มีคนงานแล้วก็คนในที่ตำบลนานกกอำเภอละแวจังหวัดอุตรดิตถ์นะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะก็ สุขภาพยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ยังทำงานทำการได้นะ วันนี้เราจะมาติดตามชีวิตแล้วก็มาดูผลงานของท่านเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังๆต่อๆไปที่ หวังว่าจะเกษียณในอนาคตข้างหน้าเราจะวางแผนชีวิตอย่างไรให้อยู่อย่างมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลงลับแลนะ รับซื้อทุเรียน ที่นานกก กำลังบรรจุใส่กล่อง ส่วนมากแล้วส่งไปที่ต่างประเทศ ที่คนงานกำลังบรรจุลงแพ็คใส่กล่องนะ ไปต่างประเทศ
เดี๋ยวจะไปลงช่องเจ็ดสี
อย่างงี้พันธุ์อะไรเนี่ย
หมอนหมอน
หมอนทองเหรอ โอ้ สวยอะ
นี่ก็คือต้องแพ็คก่อนแพ็คกล่องรอ
อืม
เสร็จแล้วเขาก็จะ เรียนลง ตาม ขนาด ทุเรียนของเมืองลับแลอุตรดิตถ์ ขึ้นชื่อส่งออก ประเทศก็คือทุเรียนคุณภาพ ใน ไปแกะแพ็คส่งจีน
อื
แพ็คใส่ตู้เย็นนะ
ม อืม
เป็นแบบ
อาจจะแบบดีบางส่วนใช่ไหม
นะ เป็นไง
อันนี้เป็นโรงบริษัทดราก้อนฟรุตจำกัดเพื่อส่งออกนะ
ตรงนี้ตรงส้วมเก่าอ่ะ เอามา นี่นี่คือ อ่าปลูกเริ่มปลูกเป็นระบบ คือห่างระยะห่าง เอา เรามายืนตรงนี้นี่มายืนตรงนี้นี่ต้นสวยอ่าของสวนอะไรเทพสุภาพร อ่าถ้ามีลูกก็จะต้องตรงทางนี้ทางนี้เดี๋ยวไปดูตรงนี้
อืมนั่นน่ะหนูอยากเห็นรูปอะรูป
เนี่ยมาตรงนี้ เดินตรงนี้ มันจะวายแล้วแถวเนี้ยนะในห้วยแค่นั่นแหละจะมาขายที่ในห้วย
ปลูกคละกันนะเนาะ
อ่า
มีอะไรมั่งอะ
เดิมทีมันเป็นไอ้ ลองกองกันนี่ไงตัดออก
อืม
เนี่ยตัดต้นลองกองออก
นี่ไงลองลอง
เนี่ย เดี๋ยวดูทุเรียนต้นนี้ยังมีลูกอยู่ ตัดไปเมื่อวานก่อนนี้ อย่าอย่าจะยัง
เออนั่นนะเหลือแก่นนึง
เหลืออยู่ไม่กี่ลูก เนี่ยพวกนี้เหลือเยอะนะ อันนี้เหลืออยู่สามลูก
อันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้หมอนทองครับ
หมอนทอง
อันนี้ตัดไปสองชุดแล้ว ก็เหลือปลายๆที่มันแบบ แก่ที่หลัง
ปีนี้ผลผลิตเป็นไงบ้างอ่ะ
ผลผลิตมาดีตอนแรกดอกเยอะติดแล้วมันร่วงร้อนเมษา
อืม
เนี่ยร่วงไปหลายก็เลย ปีนี้ผลผลิตจะ ลดเหลือครึ่งของปีที่แล้วแล้วมา เนี่ยเหลือประมาณสามลูกสี่ลูกไปปลาย
อืม อันนี้เวลาเราเก็บไปใช้ปีนหรือว่าใช้
เนี่ยฮะตะปูเนี่ย
ใช้สอย
นี่ตะปูเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นไป ขึ้นไปตัดอ่า
ที่ว่าเขาโยน
พ่อไปยืนกับลุง
ขึ้นไป
โยนใส่ไอ้นั่นนะ
เทพไหม พ่อไปยืนกับลุงเทพไหม
เนี่ยขึ้นไปตัด
โยนใส่ไอ้ กระสอบอ่ะนะ
อ่าแล้วก็โยนใส่กระสอบ ลงมา
หนึ่งสอง ทีหนึ่งสอง โอเค
เดินแค่นี้หอบเลยอะ
อันนี้ต่อไปอีกสัก สองเดือนก็จะ
อ๋อนี่เหรอที่ว่ารีสอร์ทเมื่อก่อนที่ว่าเคยมากินกันใช่ไหม
เนี่ย อ๋อครับ
<laughs> เนี่ยที่ว่าถ้าเราเข้าถนน
เส้นนี้
เส้นนี้ปุ๊บก็
อืม
อีกสองเดือนชุดนี้ก็จะให้ได้กินแล้วเนี่ยนะฮะ
เขาเรียกว่ามีห้องเช่า
สองเดือนเนี่ยชุดนี้ก็จะได้ลูกแล้วลองกอง
โอ้
เนี่ย
เออ
ที่ลองกองกำลังเป็นดอก
หนึ่งสอง
แต่ยังไม่ได้
มันจะสวยอะ เราต้องมาตอนที่ลงกล่องเป็นช่อๆส
<laughs>
เวลาเราปลูกเรามันเป็นธรรมชาตินะเนาะเราต้อง
วยๆ
ครับ
ปลูกสลับกันนะเนาะ
อ่าอันนี้เป็นธรรมชาติตรงที่ว่าเดิมทีมันเป็นลองกองแล้วเราเอาทุเรียนมาแซม
อ๋อมาเสียบ
อืม
แล้วพอทุเรียนมันใหญ่เราก็เริ่มตัดลองกองออก
ลุงเทพไปปลูกมังคุดด้วย
โอ้ยมังคุดจะหลายนะเนี่ยแต่มันขายไม่ได้ราคา
มันชอบเป็นแกไอ้แก่นแก้วเนาะ
อ่าถ้า
ละมังคุดลับแลอ่ะ
ที่ที่นี่ดีอย่างแก่นแก้วก็คือเขาไม่ได้ฉีดยา
กินได้ อ่า
ถ้าเป็นทางใต้นะฉีดยามาก และดีและ ที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยฉีดยากันมันถึงเป็นแก่นแก้วไง
แต่หนูว่ามันอร่อยนะแก้วอ่ะ
ครับ
โอ้โห คนขึ้นเนาะ
อ่า อันนี้
นี่ขนาดออกกำลังกายนะเธอ
แล้วก็ดูหุ่นกูพรเนี่ยนะสามสิบไร่อะเอา
<laughs>
เนี่ยเฉพาะตรงนี้นะ
แต่พี่พรนะยังไงแกก็ไม่อ้วน
อ่าไม่อ้วนละสามสิบไร่อะ
วันนั้นมางานศพใครนะพ่อที่ว่าเราเจอพี่พรอะ
และแกไม่ค่อย
อยู่ที่การกินนี่เนาะ
แกจ้างเขาตัดหญ้าอย่างเดียวว่ารดน้ำแกไม่ยอมให้เขารดอ่ะ
อืม
แล้วแกรถเองเหรอ
โอ้แกเปิดวาล์วรถเองอะนะ
อ๋อ เปิดวาล์วไว้เฉย
แต่ แต่
แต่ก็เดินนะ
ไม่ได้ลากสายนะแต่
เดินเหนื่อยอะ
เปิดน้ำเปิดปั๊มเปิด วาล์วแล้ว เดินไปเดินมา
แต่พี่พรหุ่นแกอย่างนั้นอยู่แล้วตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
หุ่นหุ่นก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ